สวัสดีครับทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องเลยนะครับที่ส่งข้อความมาบอกผมว่า Twitter ให้ดูวันนี้สิพี่ขอบคุณนะครับน้องเดี๋ยวเราก็คุยกันนะครับผมดีใจมากๆเลยครับผมก็คือนี่คือ Kishu Inu นะครับผมอ่านชื่อผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมภาษาอังกฤษตึ๊ดๆผมไม่รู้เรื่องนี่คือ Twitter แล้วผมก็จะกดเข้าไปที่หน้า Twitter แล้วนะครับว่ามันคืออะไรโอเคครับยอดคุณจำยอดนี้ไว้นะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับที่ผมทำยอดไว้ก่อนหน้านี้ว่าเพิ่มวันละ1,000 2,000 คนหรือไม่นะครับคูณปีคูณเดือนไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกระเป๋า address นะครับแล้วเดี๋ยวนี่คือ มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะครับพาไปดูนะครับผมก็คือ Kishu ภาษาอังกฤษผมไม่รู้นะครับผมต้องใช้Google แปลนะครับผมเราเป็นคนแรกที่แนะนำมีมนะครับผมใหม่ล่าสุดการตลาดทั่วโลกซึ่งทำให้ Kishu เป็น top DOG นะครับผมภายในไม่กี่สัปดาห์เราเป็นสุนัขตัวแรกและตัวเดียวที่ทำ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของถนนที่ ประสบความสำเร็จ มายาวนานวูวูคืออะไรไม่รู้นะครับแอดดูไบนะครับผม marketing คิดสื่อนี่สุดยอดไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยครับผม ว้าว my god ว้าวโอเค สุดยอดมากๆเลยครับผมสุดยอดมากๆเลยครับผมนี่ครับเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้างเราไม่รู้ว่าเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะครับเนี่ยเรามาดูนะครับมาดูนะครับโอ้โหนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับผมรูปนี้นะครับ <laughs> ขออนุญาตไปหากินก่อนครับไปทำหน้าปกก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ชอบนะผมเป็นหน้าจอแบบกราฟไม่ชอบดูนะครับชอบอะไรที่แบบเป็นอีลอนมัสก์เป็นแบบสีสันเป็นแบบหลอกล่อว่า3 นาทีคลิปนี้ตอนชีวิตเปลี่ยนแบบนี้ครับคนชอบดูนะครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้มาขึ้นตามปกสักหน่อยนะครับผม นี่คือมีโปรเจกต์เกด้วยนะครับ1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมี คนเทคขึ้นมาต่อนะครับผมแล้วก็มีอะไรครับผมมีอะไรครับ NFT หรือเปล่าตัวนี้คืออะไรเราอ่านดูนิดนึงผ่านหูผ่านตานะครับเราต้องเป็นคนอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่เราจะรู้Galaxy Off เป็นสิ่งที่คุณสามารถซื้อได้ตึ๊ดๆและ Collection โอเคครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับสุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวผมจะไปดูตัวนี้อีกนิดนึงนะครับเรา back ไปดูก่อนนะครับนี่อยากให้ดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นตอนไหน1 วันที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าอะไรบ้างนะครับดูนิดนึง NFT ตรวจสอบตัวอย่าง NFT 2 จะประกาศ เราจะมาประกาศเรื่องสาธารณูปโภคกรณีใช้อ่านเร็วๆนี้นะครับผมอาจจะต้องพูดเร็วนะครับผมใช้งานได้แล้วเย้เว็บไซต์นะครับผมอ่านไม่ออกนะครับปอก่อนแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเพื่อนๆสุดยอดไหมครับผมดูเลยนะครับผม1 2 3โปเช ไปกันเลย ผมทำให้ดูแล้วนะครับนิดนึง ดูกันนะครับ สุดยอดไหมครับสุดยอดไหมครับสุดยอดไหมครับดูกันต่อไปนะครับผมอลังการงานสร้างครับผมไปกันต่อครับโอ้โห ชัดเจนครับชัดเจนครับผมลงหลายรอบครับนี่คือสิ่งที่ดีหมาตัวนี้สวยที่สุดในโลกแล้วครับผม ปัจจุบันคุณรู้จักหมาทุกตัวดีหรือยังโดสกอย ชิบะเบบี้ดอทรู้จักหรือยังแต่ทำไมผมต้องมารู้จักตัวนี้มากที่สุดลึกๆที่สุดนะครับตอนนี้ผมเกาะติดตามทุกสถานการณ์นะครับยิ่งกว่าข่าวลุงพลนะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมโอเค โยโย่ สุดยอดมากๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผมไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะผมเพราะว่าผมทันทุกสถานการณ์เพราะผมจริงจังกับตัวนี้ผมไม่ได้แค่มาผ่านมาผ่านไปแบบข่าวแบบกระแสรายวันนะครับผมที่ต้องหาคอนเทนต์ไปเรื่อยนะครับผมไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับอยากฝากให้กดติดตามไว้นะครับสุดยอดมากเลยครับคลิปนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับผมก็อยากให้ทุกคนกดติดตามผมไว้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Twitter เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะครับผมนะครับก็โอเคครับคลิปนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมนะเป็นการสร้างอันนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับก็ อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนี่คือแนวพื้นฐานที่เรามาจับต้องได้มันไม่ใช่ว่ามีมธรรมดานะครับผมมีมหมายความว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมมันสามารถเอา NFT อะไรมาเข้าได้มีปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะครับผมนะครับผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผม ก็มีนนะครับก็เหมือนปลากัดท้องนานะผมแต่ผสมกับลูกหม้อลูกตุ้งอะไรแบบนี้มันจะได้เป็นแบบคุณภาพอาจจะไปกัดชนะคนอื่นเขานะครับดังนั้นแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีแค่5 นิ้วอย่างเดียว10 นิ้วอย่างเดียวนะครับอาจจะใช้มีดใช้ขวานใช้จอบใช้ปืนนะครับสามารถเป็นเครื่องไม้เครื่องมือได้นะครับโอเคก็เราลงทุนมีความเสี่ยงนะครับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของตัวเองเท่านั้นแล้วก็นำข่าวสารอ้างอิงมาจาก Twitter นะครับเพราะว่าอาจจะมีความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าผมไม่มีความน่าเชื่อถือขอบคุณครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้า